ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปภาพเหตุการณ์ค่ะ
ถอยมาถอยมา ตามกระถางอะน่ากลัวฮะ
หนึ่งถึงหลับไปหกและหลับไปหกหนึ่งให้จัดจรอสนับสนุนปิดเส้นทางหนึ่งจปไปแจ้งหลับไปหกและหลับไปหกหนึ่ง แจ้งหลับไปหนึ่งตามวสู
เกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์กับพี่ชยงมณีรุ่งสกุล หัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชยง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับพี่ชัยยงอยู่ในสายแล้วครับ
พี่ชยงคะเห็นว่าที่ยะลาเกิดเหตุระเบิดติดต่อกัน สาม จุดค่ะ เกิดที่ไหนบ้างคะ
ครับนะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของเมื่อคืนนี้นะครับที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาครับซึ่งตั้งอยู่กลางใจเมืองครับตั้งอยู่ในศูนย์ราชการนะครับ ก็มีคนร้ายครับเข้ามาวางระเบิดแสวงเครื่องนะครับ จำนวนสามจุดบริเวณในศูนย์ราชการครับจุดที่หนึ่งคือบริเวณกำแพงของศูนย์จุดที่สองคือสนามรำมวยไทเก๊กที่ประชาชนจะต้องมาออกกำลังกายในตอนเช้าครับจุดที่สามคือในถังขยะ ซึ่งเป็นการวางระเบิดขณะที่ทางศูนย์เยาวชนมีการจัด งานชักพระซึ่งเป็นงานประเพณีประจำปีนะครับที่เป็นงานใหญ่มากจะมีเรือพระจากวัดต่างๆมาร่วมงานกันในวันนี้ครับเป็นจำนวนมากครับหลังเกิดเหตุนะครับ พลตำรวจตรีกองอัศสุวรรณขำซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรคนใหม่เพิ่งมารับตำแหน่งได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆรวมทั้งครับชุดเก็บกู้ระเบิดและชุดพิสูจน์หลักฐานสิบครับเข้าไปในพื้นที่กันคนออกจากพื้นที่และก็กันพื้นที่ออกมานะครับเพื่อทำการตรวจสอบก็พบว่านะครับ เป็นระเบิดแสวงเครื่องที่ตั้งเวลาให้ระเบิดห่างกันประมาณสิบห้านาทีต่อหนึ่งลูกครับบรรจุในกล่องเหล็กน้ำหนักประมาณสองกิโลกรัมแรงระเบิดก็ทำให้ครับมีหลุมลึกประมาณห้าสิบเซนกว้างประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
อืม
นอกจากนั้นนะครับก็ มีการ ตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่างๆเพื่อที่จะหากลุ่มบุคคลที่เข้ามาวางระเบิดในครั้งนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่มีรายงานความคืบหน้าเนื่องจากในห้วงที่เกิดเหตุนะครับอยู่กลางใจเมืองและมีผู้คนพลุกพล่านนะครับ เข้าใจว่าคนร้ายนะครับอาจจะมีความต้องการที่จะนำระเบิดมาวาง